ถ้าไม่หล่อไม่ต้องมาลงนะ
อันนี้คือจ๋าบอลนะครับ วันนั้นที่เราเจอกันที่บางซื่อใช่ไหมครับ
วันไหน
วันนู้นวันที่
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางเข้ากรุงเทพไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามหกแปด
ที่แปดอ่ะ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีขณะนี้รถจอดเทียบอยู่ที่ชานชาลาที่สี่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายมาจากรถจักรไอน้ำนะครับ
ผู้โดยสารท่านใดมีตั๋วใช้การโดยสารเรียบร้อยแล้วขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถได้ค่ะ
อยู่ที
สำหรับผู้โดย่สารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อตู้ตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วค่ะ
สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ หมายเลขแปดสองสี่กับแปดห้าศูนย์นะครับ เป็นขบวนเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่นะครับ ซึ่งมาคราวก่อนคราวนู้นมาไม่ทันนะครับที่มาถ่ายตอนนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ ประกาศนะครับ ต้องรีบๆเติมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตัดไวนะครับ ผมมาตัด ตัดไปตอนถึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะ ร้อนเร็วนะครับโทรศัพท์ ตัดเลยครับ ถึงแล้วนะครับตู้ปรับอากาศตรงนี้นะครับ เป็นตู้ เจ อาร์ นะครับ ให้ดูนี่นะครับ ก็จะก็จะเฉพาะนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นตู้บจพปนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นตู้บนทปอศูนย์ห้านะครับ รวมตู้บอากาศมาสามตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูตรงหัวรถจักรนะครับ อันนี้เป็นขบวนสามหกแปดนะครับที่ผมนั่งมานะครับ ใช้ หัวรถจักร อาร์ซอมสี่สี่หนึ่งสี่นะครับ ไม่ใช่เป็นสามหกสี่ผมนั่งมา แล้วก็ตีกลับเป็นสามหกแปดนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ไกล
สามชิ้นสี่สิบค่ะ
นี่นะครับของรถจักร เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนรถจักร สับสับเหรียญครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ